วันนี้ต้มไก่พันธุ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มแบบไก่บ้านค่ะ เดี๋ยวคอยดูว่าจะทำยังไงค่ะ นี่ก็ตั้งน้ำใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศ ผงปรุงรสไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาต้ม ส่วนอันนี้ขาไก่ค่ะ เดี๋ยวต้มให้เปื่อยสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มรวมกัน เพราะว่าอยากให้ยางมันออก ส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มที่เราใส่มะเขือเทศด้วยพริกกับมะเขือเทศแล้วก็น้ำปลาร้าไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำนี้ไปนิดนึง ใส่ไปนิดนึงค่ะ พอให้เป็นน้ำๆนี่พอ เอาไว้กินกับไก่นะคะ อร่อยนะคะ สูตรนี้เขาเรียกว่า ไก่ต้มยำไก่บ้านสามพี่น้อง เก็บไปให้หมดเลย เดี๋ยวปลูกใหม่ เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ นั่ง ไม่ต้องเด็ด ใส่อย่างนี้เลย เอามาต้มต่อในนี้อีกค่ะ สัก 10 นาทีก็น่าจะพอละ ใส่น้ำปลาร้าด้วยค่ะ นิดนึง เติมน้ำปลาค่ะ จะใส่น้ำมะนาวในนี้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะจะมีน้ำจิ้มอยู่ อันนี้ใส่เพราะว่าไม่มีเด็กนะคะ ถ้ามีเด็กไม่ต้องใส่นะคะ ว้าว สุกแล้ว เรามาใส่นี่เลยค่ะ ใบแมงลักค่ะ พอใส่แล้วก็ปิดเตาเลยนะคะ มันจะได้ไม่ให้มันเปื่อยค่ะ เห็นไหมคะ จัมโบ้